ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับไมค์ gunplamore Channel นะครับวันนี้ก็มีกันพา ตัวขั้นเวลานะครับก่อนที่จะไปรีวิว กันดั้ม GP04 นะครับอันนี้เป็น งานของค่าย GK นะครับผมนะครับกับบาบาตอสลูปัสนะครับผมนี้ตอนนี้ก็เป็นงาน สั่งจากร้านไทยนะเพื่อนๆในแอปส้มนะครับ ก็ราคา225นะครับผมนะเดี๋ยว จบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ ลงปักหมุดชื่อร้านไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปตามหากันนะครับผมนะฮะตัวนี้ของ GK นะครับผมเป็นตัวขั้นเวลานะครับผมก็เป็นตัวที่ ลำดับ แรกมั้งก่อนที่จะมีเป็นตัวของ บาบาทอส Amazing นะครับผมตัวนี้ก็น่าจะมาก่อนนะ คิดว่าถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะมาก่อนตัวนี้ราคาถูกนะครับผมแล้วก็ ประกอบง่ายด้วยเพื่อนๆนะครับผมตัวนี้ก็ประกอบดีนะครับผมพลาสติกค่อนข้างที่จะโอเคมี undergate เล็กน้อยแล้วก็อาจจะมีบางจุดที่ ตึงมือบ้างนิดหน่อยนะครับผมนะข้อตรงข้อต่อยังโอเคอยู่นะครับยังไม่มีอาการหลวมให้เราได้เห็นนะครับนะฮะแล้วก็ ตัวนี้ก็ มีของแถม นะครับจุใจมากนะครับผมไม่คิดว่ามันจะแถมมาด้วยนะแต่มันก็แถมมานะครับผมนะฮะตัวนี้ ผมจะพูดถึงจุดเพื่อนๆที่ต้อง อาจจะตึงมือหน่อยนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังกัน จุดที่มันตึงมือนะครับของตัวนี้ผมคิดว่านะจากเมื่อกี้ที่ผมประกอบเสร็จอะผมก็ปั้มอยู่นานเหมือนกันนะครับมันจะเป็น จุดตรงกระโปรงข้างน่าจะเป็นข้างนี้นะครับไอตัวเหลืองๆเนี่ยเพื่อนๆนะฮะ ไอตัวสีเหลืองๆเนี่ยใส่ค่อนข้างลำบาก เพื่อนๆต้องใช้มันกดไม่ลงอ่ะนะครับผมมันกดไม่ลงแต่ข้างนี้กดง่ายมากแต่ข้างนี้กดยากมาก น่าจะเป็นข้างเดียวนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆอาจจะต้องใช้ อาร์ตไนท์สกิดติ่งมันออกเพราะมันจะมีติ่งสี่เหลี่ยมๆอยู่อ่ะนะครับเป็นเหมือนตัวล็อกอ่ะ สกิดติ่งตัวนี้ออกแล้วก็ค่อยๆกดมันนะครับเอาเป็นด้ามของอาร์ตไนท์อ่ะกดไปก็ได้ กดให้มันอยู่นะครับหรือถ้ามันกดไม่เข้าก็ไป แต่งรูให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็กดลงไปครั้งหนึ่งมันก็จะติดแล้วก็จะอยู่นะครับผมนะจุดนี้ตึงมือมากผมใช้เวลาในการใส่แม่งโคตรนานเลยจุดเล็กๆเนี่ยนะครับผมนานมากนะครับผมแล้วก็ จุดที่หลวมจะเป็นจุดตรงเขานะครับผมนะตรงเขาค่อนข้างหลวมนะผมเพื่อนๆนะครับก็ถ้าใครกลัวมันจะหลุดก็กาวได้ก็กาวนะครับผมนะฮะตัวนี้การประกอบค่อนข้างโอเคนะครับผมดีครับผมนะฮะแล้วก็ จุดหลวมเนี่ยยังไม่พบเจอเพราะว่าเพิ่งจะต่อเสร็จนะเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเนี่ย จะเอามาขยับท่าจัดท่าเล่นและดูซิว่ามันจะหลวมเหมือนงานแท้ไหมนะผมเพราะว่า งานแท้เนี่ยโหเอวหวานซะเหลือเกินนะครับผมนะฮะเดี๋ยวค่อยดูกันว่าตัวนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากผ่านการเล่นมาตั้ง 2-3 วันนะครับผมดูซิว่ามันจะมีอาการหลวมไหมแต่เบื้องต้นตอนนี้ประกอบเสร็จนะครับยังไม่มีอาการหลวมให้เห็นนอกจากส่วนชิ้นที่เป็นเข่านะเพื่อนๆที่มันจะหลวมนะฮะ นะครับผมอย่างอื่นก็ ตัว backpack หลังก็ ตัวนี้ก็หลวมเหมือนกันนะครับ ก็มันก็ยังไงอะ มันก็ไม่ถึงกับหลวมมากแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับตึงมือมากนะผมก็โอเคอยู่นะก็ได้อยู่นะแต่ part เข่าเนี่ยหลวมนะผมนะฮะ นะผมแล้วก็ ชิ้นส่วนอื่นก็ถือว่าแน่นนะครับผมตอนนี้ขาเขินเนี่ยผมว่าตอนนี้กำลังเล่นสนุกเพราะว่า เพิ่งจะประกอบเสร็จเนี่ยมันก็ค่อนข้างตึงนะครับผมนะค่อนข้างที่จะฝืดๆหน่อยนะครับแต่ท่าก็ไม่มีอาการล้มหงายท้องหงายไส้ให้เราได้เห็นนะครับผมนะฮะแขนก็ยังสามารถที่จะจับ อาวุธได้โดยไม่ตกนะเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมเขย่าให้ดูเขย่าให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ เป็นเรื่องปกติที่ว่า ชิ้นส่วนนี้จะหลุดง่ายคือชิ้นส่วนของ ประกบฝ่ามือนะครับมันค่อนข้างจะหลุดง่ายนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับผมนะฮะ นะครับส่วนชิ้น อื่นเนี่ยพวกเกาะคงเกาะขาแล้วก็มันก็ตามสไตล์ของมันมันเป็นไงแค่การดันและเสียบเข้าไปให้ตรงร่องนะครับผมก็อาจจะมีแบบ ตอนเล่นแล้วมันจะมีอ้าๆบ้างแล้วก็ดันเข้าไปครับผมมันก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะฮะ อย่างอื่นก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าที่มันพิเศษนี่คือที่ผมไม่คิดว่ามันจะให้มาด้วยนะ ผมคิดว่าทีแรกเนี่ยน่าจะให้มาเฉพาะ บาบาทอสลูปัส Amazing นะแต่ชุดนี้ แถม <coughs> Action Blade แถม decal น้ำนะครับสติ๊กเกอร์ทิ้งไปนะผมไม่ต้องใช้เพราะว่าไม่ไหวสติ๊กเกอร์เป็นฟลอยด์นะครับผมแล้วก็มีเขานะครับผม นะฮะมีเขาของลูปัส ฮาจิโรโบชิแล้วก็ลูปัสเล็กนะครับผมนะฮะนอกจากเขาชุดนี้แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ตานะครับผมซึ่งผมก็ ยังใส่ไม่ได้สักทีนะครับไม่รู้มันใส่ตรงไหนนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวจะพยายามหาจุดที่จะใส่ให้ได้นะครับผมนะฮะแต่ว่า ถือว่าโอเคราคา225แถม part มาให้เยอะขนาดนี้ผมก็ว่าถือว่าคุ้มราคา225นะครับผมเพราะว่า ถ้าจะไปซื้อ part แยกก็ราคาก็เป็นร้อยนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าให้มาดีนะครับแล้วก็มี decal น้ำ decal น้ำก็มีมาให้นะครับผมนะฮะ นะครับใครสายตาดีๆก็แปะ decal น้ำนะครับผมให้เพลิดเพลินนะครับสำราญใจไปนะครับผมนะแต่ผมนะครับไม่ไหวครับผม <laughs> สายตานี่ไม่ค่อยดีตามอายุนะครับผมนะฮะนะครับอาวุธก็มีแค่กระบองท่อนเดียวนะครับที่ให้มานะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีพวก อะไรชิ้นส่วนเป็นแขนเรียกแขนนะแขนกลใช่ไหมที่อยู่กับติดกับ backpack หลังก็แค่นั้นนะครับผมก็บางอันก็เหมือนกับงานแท้ทุกอย่างทุกระเบียดนิ้วนะครับผมนะฮะ ก็ลองไปหากันดูนะผมว่าตัวนี้โอเคนะครับผมนะฮะน่าจะดีกว่าบาบาตอสของค่ายเก่าๆอ่ะนะครับผมของเก่าๆนี่เคลี้ยงทิ้งได้เลยนะครับผมนะฮะอันนั้นไม่ไหวนะครับผมตัวนี้ถือว่าโอเคผ่านนะครับผมนะแต่ผมรู้สึกว่าทำไมมัน เนื้อพลาสติกมันค่อนข้างดีกว่า บาบาตอสลูปัสอเมซิ่งนะอันนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผมนะฮะแต่ว่าโอเคประกอบดีนะครับจุดง่อยก็มีแค่ เขานะครับผมนะฮะแล้วก็จุดที่ต้อง แก้ไขก็อาจจะเป็นตรงช่วงกระโปรงชิ้นสีเหลืองนะผมนะอย่างที่บอกไปก็คือต้องตัดแต่งรูนิดหนึ่งนะเพื่อนๆแล้วก็ค่อยๆบรรจงยัดเข้าไปให้ตรงร่องแล้วก็ ค่อยๆกดมันนะอย่าไปกดแรงเดี๋ยวหักนะครับผมนะฮะ แล้วก็ชิ้นส่วนกระโปรงเนี่ยคือถ้าใครจะ แยกได้ก็แยกนะครับผมมันก็แค่บิดเอานะครับผมพอบิดเสร็จก็ใช้ตะไบแก้วนะครับผมหรือตะไบเล็บเนี่ยนะครับฝนหัวให้มันกลมๆหน่อยแล้วก็จับยัดเข้าไปนะครับผมนะตัว กระโปรงซ้ายขวาเนี่ยครับผมก็ปกติแน่นๆนะไม่หลุดนะครับเรื่องข้อเท้าก็ไม่หลุดนะครับผมถือว่า ทำมาดีมากนะครับผมนะฮะ เนี่ยครับผมแล้วก็ถือว่ายังโอเคนะครับผมยังมีความตึงๆให้เราได้เล่นกันให้เราได้จัดท่าได้นะเพื่อนๆนะครับผมนะ ครับอ่ะข้างหลัง นะครับ ที่เห็นมันเหลืองๆเนี่ยคือมันเป็นสีนะ ไม้ใช้เป็นปากกา marker สีทองนะครับผมแล้วก็ ระบายที่เขานะครับระบายที่ชิ้นส่วนนี้นะครับผมนะ มัน จะเป็นสีออกทองๆนะครับผมนะมันจะไม่ใช่สีเหลืองนะเพื่อนๆนะครับ อ่ะประมาณนี้อ่ะเอวก็ไม่หวานนะครับ เอวค่อนข้างแน่นนะครับผมนะฮะ หัวก็โอเคไม่หลุดง่ายนะครับผมนะฮะ แขนก็ ยกได้ ปกตินะครับผมเพื่อนๆนะครับโอเค ใครที่ชอบก็ไปจัดกันซะนะครับมันเป็นร้านไทยเพื่อนๆเดี๋ยวไงอย่างที่บอกไว้เดี๋ยวหลังจบจากปิดคลิปเดี๋ยวจะแปะชื่อร้านมาให้ในใต้คลิปนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตัวที่เอาไว้คั่นนะครับผมระหว่างที่รอ กันดั้ม GP04 มานะผมแล้วก็ไอตัวนะกันดั้มซีที่เป็นตัวโกงอ่ะกับไอตัวกันดั้มสีขาวๆอ่ะนะครับผมนะเดี๋ยวก็รอกันนะครับผมนะเพราะว่างานของตัวนี้มาจากจีนค่อนข้างจะใช้เวลานานแล้วก็ กว่าจะมาถึงผมเนี่ยก็ประมาณเกือบ10 วันแล้วครับเพื่อนๆนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมครับผมใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องไมค์ gunplamore ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่กำลังรอคลิปต่อไปก็ขออนุญาตบอกว่ารอกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวได้ของมาเสร็จเมื่อไหร่ประกอบเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวให้กันให้ดูนะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับ บุยบุย